สิ่งต่างๆที่เราเห็นณปัจจุบันนี้ ไม่ว่าการสร้างศาสนา เช่นแต่งคัมภีร์ เพื่อให้คนท่องจำ และโดยเฉพาะ เรื่องการมีพระภิกษุสงฆ์ เพื่อให้ผู้คนเคารพกราบไหว้ และพึ่งพา พระพุทธเจ้าไม่ได้เป็นผู้กำหนด และก็ไม่ใช่ความประสงค์ของพระองค์ ทุกอย่างมันเกิดขึ้นภายหลัง ซึ่งปัจจัยการเกิดของกระบวนการเหล่านี้ ล้วนมาจากพื้นฐานของความอ่อนแอ และความกลัวทั้งสิ้น พระพุทธเจ้ารู้ดีว่า จะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น หลังจากที่พระองค์ละสังขารไปแล้ว เพราะพระองค์ รู้กลไกพื้นฐานเหล่านี้ดี คัมภีร์ที่ปรากฏในปัจจุบันนั้น พระพุทธเจ้า ไม่ได้เป็นคนเขียนบันทึก ด้วยตนเอง เพราะเวลานั้นเป็นเพียงการสนทนา ระหว่างพระองค์ กับผู้คน โดยมีเหล่าคนสนิท ผู้ติดตามร่วมฟังด้วยเท่านั้น ภายหลัง ที่พระพุทธเจ้าปรินิพพานไปแล้ว จึงได้มีการเริ่มจดบันทึก โดยเป็นความประสงค์ ของเหล่าพระราชาที่เคารพและศรัทธาพระพุทธเจ้า ด้วยเกรงว่าข้อธรรมต่างๆที่พระพุทธเจ้าเคยพูดไว้จะสูญหายไปตามกาลเวลา ซึ่งในช่วงต้นเป็นการบันทึกเพียงข้อธรรม ที่เป็นหัวใจสำคัญ เรื่องเล่าต่างๆที่พระพุทธเจ้าเคยเล่า และความเป็นมาเกี่ยวกับพุทธประวัติ ผู้ที่จดบันทึกนี้คือ เหล่าสาวกของพระพุทธเจ้า ที่ได้ชื่อว่าเป็นพระอริยบุคคล หรือเป็นพระอรหันต์แล้ว ซึ่งทุกคนก็รู้ดีว่า ความรู้สำคัญที่สุดอยู่ตรงไหน แต่เมื่อเวลาผ่านไปนับร้อยปี พราหมณ์บางคน ได้เล็งเห็นว่า ผู้คนให้ความศรัทธาพระสงฆ์ในพุทธศาสนามากกว่า พวกเขาจึงได้เข้ามาแฝงตัวอยู่ในคราบของพระสงฆ์ และได้นำจารีตแบบพราหมณ์มาปรับให้เป็นเนื้อเดียวกัน ซึ่งเรื่องนี้ก็ตอบสนองความต้องการ ของประชาชนทั่วไปได้เป็นอย่างดี นั่นคือสนองความกลัว และความต้องการพึ่งพา หรือความอ่อนแอ จึงทำให้เกิดเป็นการแจกแจงข้อธรรมออกมาเป็นหลักธรรมมากมาย เกิดเป็นหลักสูตร เพื่อให้เกิดระบบการเรียนการสอน แบบท่องจำ โดยเอาข้อธรรม ที่พระพุทธองค์กล่าวมาตัดหรือตีความเรื่องการเข้าถึงพุทธะ ให้ผิดเพี้ยนไป มีทั้งแต่งแต้มเรื่องราวพุทธประวัติ ให้มีความวิจิตรพิสดาร เพื่อสร้างให้พระพุทธเจ้า กลายเป็นคนวิเศษ มีอิทธิฤทธิ์ปาฏิหาริย์เหนือมนุษย์ โดยเฉพาะ เรื่องสุดท้าย คือเรื่องของสถานภาพ ของพระภิกษุสงฆ์ ซึ่งเขาได้สร้างพระสงฆ์ให้กลายเป็นตัวแทนของพระพุทธเจ้า โดยนำขนบธรรมเนียมแบบเดียวกัน กับวิถีของพราหมณ์ ที่เป็นตัวแทน ของเทพเจ้ากลับมาใช้ ดังนั้นการเข้าพบพระสงฆ์ จึงต้องหมอบกราบ ห้ามตำหนิติเตียนพระสงฆ์ ต้องให้ความเคารพศรัทธา ถึงแม้จะเห็นว่าเขามีพฤติกรรม ไม่เหมาะสม ซึ่งเรื่องนี้พระพุทธเจ้าได้ใช้เวลา เกือบทั้งชีวิต เพื่อลบล้างกฎเกณฑ์เหล่านี้ให้หมดไป เพราะพระองค์รู้ดีว่า ทุกคนคือดวงจิตวิญญาณ ที่มาจากจิตเดิมแท้ดวงเดียวกัน ทุกคนล้วนเป็นพี่น้องกัน และที่สำคัญ พระองค์ก็รู้ดีว่า วิธีการเช่นนี้เป็นอุปสรรคต่อการเข้าถึงพุทธะในตนเอง หรือปัญญาจากวิญญาณของตนเอง เพราะหากผู้คนให้ความศรัทธากับบุคคลอื่น หรือพึ่งพาสิ่งภายนอกเสียแล้ว โอกาสที่จะศรัทธาตนเองและพึ่งพาตนเองก็ปิดลง เมื่อพราหมณ์เดียรถี เข้ามาแฝงตัวอยู่ในคราบของพระภิกษุสงฆ์มากขึ้นมากขึ้น นั่นก็เท่ากับพุทธศาสนา ได้ถูกยึดคืนเป็นของพราหมณ์ไปโดยปริยาย เรื่องนี้ คือเพื่อขอย้ำถึงใจความสำคัญ เพราะมันเปรียบเสมือนเป็นสภาวะ ที่ถูกมองข้าม กว่า 2,000 กว่าปีแล้ว ถึงแม้ข้อมูลนี้จะเป็นความจริง ส่วนคนที่ไม่รู้นั้น ก็ไม่ผิดหรอกที่พวกเขาจะวิพากษ์วิจารณ์ เพราะพวกเขาเชื่อแบบนั้น พวกเขาจึงส่งมอบความเชื่อนั้นต่อๆกันมาเป็นเรื่องปกติ โดยเฉพาะเรื่องการยึดถือความรู้ที่จำผู้อื่นมา ยิ่งเป็นความรู้ของนักวิชาการ นักประวัติศาสตร์ และนักการศาสนายิ่งลบล้างยากที่สุด ซึ่งเรื่องนี้ จะมีส่วนผสมระหว่างความไม่รู้ และอัตตา หรือความกลัวเสียหน้า ซึ่งมันก็ยิ่งแข็งแกร่งจนยากจะแก้ไข แต่ฉันคิดว่านั่นมันเป็นเรื่องของมนุษย์ไม่เกี่ยวกับฉัน ฉันมีหน้าที่แค่บอกความจริงในสิ่งที่ฉันรู้ ฉันดำรงอยู่บนโลกนี้มาตั้งแต่แรก สิ่งที่พวกเขารู้ พวกเขาเห็น มันเป็นแค่ในช่วงชีวิตของพวกเขาเท่านั้น มันเป็นเพียงแค่เศษเสี้ยววินาทีเมื่อเทียบกับเวลาของฉันทั้งหมด ในช่วงต้นๆของการอุบัติขึ้นของพระพุทธเจ้า ผู้คนก็เกิดสภาวะการเป็นพุทธะ ได้อย่างมากมายมหาศาล เมื่อเขามีความเป็นพุทธะ ที่สมบูรณ์แบบแล้ว เขาจึงปวารณาตนที่จะทำหน้าที่ บอกวิธีการเป็นพุทธะนี้ ต่อๆไป พระพุทธเจ้าจึงเรียกคนกลุ่มนี้ว่า อริยสังฆะหรือ อริยสงฆ์ อันหมายถึง กลุ่มคนที่สามารถเข้าถึงความรู้อันเป็นอริยะ หรือเป็นสังคมของผู้ที่ทำสิ่งที่ประเสริฐ และทำหน้าที่เผยแผ่แนวคิดการเป็นพุทธะ หรือการเป็นจิตอันประเสริฐ สืบต่อไปอย่างไม่รู้จบ แต่หลังจากที่พระพุทธเจ้า ปรินิพพานไปแล้ว เหล่าประชาชนและกษัตริย์ ผู้มีความเลื่อมใส ในพระพุทธเจ้า ต่างเกรงว่า วิธีการของพระองค์จะหายไป จึงมีมติให้จดบันทึกวิธีการทั้งหมดไว้เป็นลายลักษณ์อักษร ซึ่งช่วงแรกของการบันทึกนั้น จะเน้นเฉพาะหลักการสำคัญสำคัญ และประวัติความเป็นมาของพระพุทธเจ้า แต่ต่อมาภายหลัง ได้มีการเพิ่มเติมเนื้อหา ให้ละเอียดมากขึ้น เกิดการจำแนกข้อธรรม เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ผ่านการประชุม หรือที่เราเรียกว่าสังคายนา เพื่อเพิ่มเติมเนื้อหาให้มากขึ้น ผ่านกาลเวลาหลายยุคหลายสมัย โดยเฉพาะการประชุมเพื่อปรับปรุงเนื้อหาในราว 200 ปีหลังจากที่พระพุทธเจ้าปรินิพพานไปแล้ว ซึ่งเป็นครั้งที่ทำให้เนื้อหาถูกบิดเบือนจากหน้ามือเป็นหลังมือ และเนื่องจากเวลานั้นชื่อเสียงของพระพุทธเจ้าได้ขจรกระจายไปยังดินแดนอันไกลโพ้น และมีสมาชิกสงฆ์เกิดขึ้นมากมาย แต่สงฆ์เหล่านั้นยังไม่มีคุณสมบัติของการเป็นพุทธะอย่างแท้จริง จึงเรียกสงฆ์กลุ่มที่เกิดขึ้นจากเพียงแค่ผ่านพิธีการบวชนี้ว่าสมมุติสงฆ์ โดยคนกลุ่มนี้จะทำหน้าที่เอาความรู้ในคัมภีร์ที่บันทึกไว้นั้นไปสั่งสอน นับจากนั้นเป็นต้นมา กลุ่มคนที่เป็นอริยสงฆ์ก็เริ่มลดน้อยลงน้อยลง จนหายไปในที่สุด